นี่ค่ะท่านผู้ชม
After that.
ได้มาแล้วค่ะ อันนี้ที่ได้มาฟรีนะคะ จะเอามาทำเป็นค้างแตงกวาของเรานั่นเอง
Wow, wow, wow!
โอ้ย
Man, that kid's strong.
We have to call 911 or what? Or triple A ฮะ
What do you mean, triple A's?
วอท่าน
I got triple A's.
<laughs> วอท่านเข็นรถไปชนรถคุณพ่อ
I got triple A's.
Triple M เป็นบริษัทประกันรถลูก
Oh, I thought triple A's are batteries.
เมื่อกี้เนี่ยท่านเจาะนี้เหรอครับลูก
Mm-hmm.
เดี๋ยวท่านไปหยิบเครื่องมือออกมาลูก เครื่องมือสว่านนะลูก เดี๋ยวน้องเล่นลูก
Putting the triple A's back.
นินา careful นะคะ นินาต้องใส่รองเท้าลูก มันมีเศษไอ้นี่เยอะแยะเลยค่ะ เศษที่คุณพ่อตัดของอะลูก No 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 ไม่เล่นกับเครื่องมือนะคะ อันตรายลูกระวังด้วยเดินนะคะลูก เดี๋ยวเศษจะทิ่มเท้าลูกเดี๋ยวท่านใช้เครื่องมือเป็นหลายอย่างแล้วค่ะ คุณพ่อสอนค่ะ เก่งขึ้นเยอะเลยกับแม่ข้างหลังไปช่วยแม่ทำดินดีกว่าปะ Maybe need to put jacket on him ฮะ
No, it's fine.
Kind of windy.
Yeah, it's the drill. You want to help me?
Alright, got it.
Come here. Over here.
I forgot the design. I messed up.
Yeah. Yeah, you did it, huh? Huh.
Bucket.
Mm-hmm.
The bucket.
What happened?
The chocolate.
Chocolate. Oh. You eat chocolate, huh?
Four.
Floor. Hey, hey, clean your face. Not on the floor.
Not on the floor, you gotta clean your face, bro.
<laughs> เช็ดพื้นแล้วก็เอามาเช็ดหน้าเหรอลูก
You gotta clean your face. There you go. Gotta get all that chocolate off.
Maybe you need another one.
Four. Four.
เอาถูพื้นแล้วก็เอามาถูหน้าเอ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 า
I guess that's how you keep it clean, huh, buddy? Keep the face clean, keep the floor clean.
Duck.
ช็อกโกแลตมันดีดแล้วลูกฮะ
The finger. The finger. Finger, finger, finger.
เช็ดหน้านะลูกนะ ไม่ใช่เช็ดพื้นนะลูก
Dad.
โอ้แดดเช็ดพื้นเสร็จแล้วก็มาเช็ดหน้า
Yo. Here you go.
อันนั้น dirty แล้วลูกสกปรกนะ Get a new one นะ เอาผืนใหม่แล้วไปทิ้งลูกเดี๋ยวน้อง
นี่นะ I love you.
หืมโอ้เช็ดเช็ดเช็ดโอ้เช็ดดีๆเนี่ยยังเลอะอยู่เลย
อยากเป็น
Yes.
ย่า
Yes.
เช็ดให้เกลี้ยงครับ
Did you hate?
ย่า
No hands.
เฮีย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเช็ดข้าวเช็ดข้าวเฮ้ยเออตรงนี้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 ตรงคางตรงคางคางบุ๋มหนูอ่ะโอ้
Oh, yes.
ฮะ
Yes.
What
Yes.
คืออะไรลูก
Yes.
Yet What's that mean?
It's a shark.
ฮะ
Shark.
I'm back, peoples.
Look at shark.
Am I disturbing something?
ไม่ลูกมาช่วยแม่แปลหน่อยลูกคนนี้น่าจะเข้าใจน้องลูกอะไรนะลูกน้องบอก
What?
yet and chalk something
What?
I need.
นี่ยังเลอะอยู่ตรงนี้เช็ดตรงนี้ก่อน
<laughs> Mommy says right here.
เบาๆเกือบแล้วเกือบออกแล้วเกือบออกแล้ว
Say I learned part one of how to ride a scooter.
โอเค good good good
น้องน้อง ride ไม่ได้ปกตินะคะแต่ว่าน้องก็ไปอย่างเงี้ยน้องตอน basic ใช่ไหมคะก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บ
พอแล้วลูกไป trash ลูกทิ้งขยะครับไปทิ้งถังไหนครับขยะถังไหนครับอันนี้ไม่ใช่
Yeah.
recycling ทิ้งถังไหน
Yummy.
Not recycling ลูก trash trash.
Trash. At the end.
Yeah, yeah.
Yeah.
Yeah, did it.
ตอนที่ น้องหมาเป็นฮัสกี้ฮัสกี้ฮัสกี้ตัวใหญ่กว่าวอท่านี้ก็
ว้าวเดี๋ยวหัวชนโต๊ะหัวชนโต๊ะเธอมาอีกแล้วหัวชนโต๊ะ
It tickled my neck.
ได้เวลานอนแล้วมานอนในนี้เหรอลูกเหรอคือทำเล็บเนี่ยเดี๋ยวนี้ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเลอะเทอะหมดแล้ว มาทำอะไรกับหัวแม่เนี่ยแม่จะสระผมเนี่ยฮะ มาท่านครับ อ๋อต้องมานอนก่อน โอ้ รักกันให้ตายไปเลยอ่ะอึบอ่ะ
Nina.
เอายะ
Nina.
เหรอ โอ้
Mommy.
อ๋อ mommy mommy อ๋อ mommy
2,
ซิว่า
7, 8, 9,
เย
10,
้
11,
11, 12. People are gonna be putting in the comments, what is Nathan doing here? 14.
Start over again ลูกมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ครับวันใหม่ลูกอ่ะ
Let's start from 1.
1, 2, 3.
1 to 10.
ไหนยังไม่ครบเลย
10.
He needs to
1.
เห็นไหมครับ กินแล้วเม็ดมาให้แม่ลูกนะ ยังไม่ไปปลูกรู้ไหมครับ
No. Good.
Is that yummy? อร่อยไหมครับ
Yummy. Good.
Yummy. Good. <laughs> อร่อยเหรอลูก Like it?
Good.
Yeah. You love it? Say, I love it.
Yummy. Good. Good.
Good. You love it, huh?
Eating.
Yeah.
Yum. Good.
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 มีดูหน้าซิยำยำกูดเป็นไงลูก
At the moment, do it.
อย่ามันด้วย
I'm da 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 da.
I like your lipstick. It's very pretty.
<laughs>
Yeah, such a pretty boy.
Yeah, close. You have a big mouth now.
<laughs>
<laughs>
We did it.
ฮะวอชั่น
No.
ขนาดนี้เลยเหรอลูก
No. No. No.
เขาหยิบลงไปวางของเขาเองลูกไม่ออกไปตักข้าวสารข้างนอกมา
No.
พื้นที่ในบ้านมันแคบก็เลยเอาไปไว้ในโรงรถค่ะ แล้วก็
Yeah, no.
รอลูกรอไม่ออกไปตักข้าวสารกลับมาดูสภาพหนูมานอนกินอยู่กับพื้นเนี่ย ทุ่มเทมากเลยเหรอลูก กินดีๆลูก เพิ่งจะกินซุปหมดไปค่ะ แล้วก็เลยให้กินขนมหวานเพื่อนบ้านกันนะผู้ชม เพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามเขาเอาของเล่นมาให้เด็กเล่น เอารถมาให้เด็กเด็กเล่นกันใหญ่เลย Thank you.
I did share.
<laughs>
Yeah, did it.
Did it. ให้น้องบังคับบ้างสิลูก ลองสอนน้องบังคับดูสิ อย่าเอาออกไป Yeah, did it ฮะลูกคะ
Yes, I did.
<laughs> แล้วหนูอย่าบังคับออกถนนนะไม่งั้นหนูวิ่ง
Sorry, Nina.
Yeah. โอเคดีมากลูกที่ทำแล้วก็ยังรู้จักขอโทษกันลูก <laughs> ไหนขับมาหาแม่สิลูก ขับมาหาแม่สิ
What? What is it?
<laughs>
I want to see what Walton does. Go, Walton.
อ้าว งงเลย น้องงงอ่ะที่ทำไมมันบังคับสองคันไปหมดเลย โอ๊ยโอ๊ยงงงงรีโมทอันนึงเขาบังคับได้ทั้งสองอันนะคะ ก็เลยงงกันใหญ่เลย ดูดิคะ แล้วจะทำยังไงโอ๊ย น้องงง น้องงงลูก เอ๊ะอะไรวะ เอาไงดีวะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยสับสนแล้วลูก They're having fun. <laughs> Oh gosh. <laughs> Yeah. <laughs> Thank you so much. Thank you for making them happy. <laughs> เนี่ยค่ะท่านผู้ชมมันเป็น ค้างแตงกวาเรานะคะ ที่ได้มาฟรีค่ะ เดี๋ยวจะยกไปหลังบ้านแต่คุณพ่อจะต้องตัดบางส่วนโดยใช้เครื่องมือตัดก่อน โหเจ๋งมากเลยค่ะ ประหยัดเงินไปได้เยอะเลย ดูสิแล้วสวยด้วย เย้ ได้ยินเสียงเด็กๆตื่นแล้วค่ะ เดี๋ยวไปทำกับข้าวให้เด็กๆกินก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวเข้าบ้านก่อน แม่เข้าห้องน้ำด้วยปวดฉี่ <laughs>